กราบสวัสดีทุกๆท่านนะครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของการทำนายดวงชะตานะครับ ซึ่งในคลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์ดวงชะตาของชาวราศีกรกฎและจะครอบคลุมไปถึงลัคนาราศีกรกฎ ซึ่งในช่วงระยะเวลานี้ทั้งลัคนาและราศีกรกฎนั้นถือว่าก่อนจะผ่านพ้นเดือนพฤศจิกายนท่านได้รับอิทธิพลแรงบวกจากดาวพระเกตุดาวพฤหัสดาวศุกร์ส่งผลต่อดวงชะตาของท่านให้ท่านนั้นพบเจอกับสิ่งที่เป็นมงคลยิ่งเรื่องเกี่ยวกับการเงินเรื่องนี้ถือว่าค่อนข้างที่จะโดดเด่นนำหน้าในทุกสิ่งในทุกอย่าง รวมไปถึงการงานก็ดูเหมือนว่าจะฟื้นตัวจะเริ่มตั้งหลักจะเริ่มเข้าที่เข้าทางในช่วงส่งต่อก่อนเข้าสู่เดือนธันวาคมท่านจะเคลียร์กับบางสิ่งบางอย่างที่ติดพันท่านติดใจท่านทำให้ท่านนั้นขุ่นเคืองใจทำให้ท่านนั้นติดขัดท่านจะสามารถเคลียร์ท่านจะสามารถแก้ไขให้จบได้ก่อนจะผ่านพ้นเดือนนี้ถือว่าภาพรวมดวงชะตาของท่านนั้นค่อนข้างที่จะต้องใช้ความคิดใช้เรี่ยวแรงในการแก้ไขปัญหานี้อยู่บ้างแต่ก็ดูแล้วไม่เหนือบ่ากว่าแรงของท่านทิศทางดวงของท่านจะเป็นอย่างไรคลิปนี้ถือว่ามีคำตอบให้กับท่านอย่างแน่นอนเป็นประโยชน์ให้กับชาวราศีกรกฎและลัคนาราศีกรกฎ แต่ก่อนจะเข้าไปรับชมรับฟังนั้นในคลิปนี้ขอเรียกรวมไปว่าเป็นราศีกรกฎ ชาวราศีกรกฎเชิญเข้าไปรับชมรับฟังได้เลยครับ สวัสดีชาวราศีกรกฎทุกๆท่านนะครับแล้วก็ขอสวัสดีลัคนาราศีกรกฎด้วยเช่นกันซึ่งในคลิปนี้เราจะเรียกรวมไปเลยว่าเป็นราศีกรกฎสำหรับในคลิปนี้ชาวราศีกรกฎนั้นดูเหมือนว่าก่อนจะผ่านพ้นเดือนพฤศจิกายน ก้าวเข้าสู่เดือนธันวาคมดวงชะตาของท่านนั้นขอบอกเลยว่าดวงท่านดีชาวราศีกรกฎนั้นไม่ว่าท่านจะทำอะไรค่อนข้างที่จะมีเกณฑ์ที่ดีเกิดขึ้น แต่ท่านนั้นก็จะพบเจอกับบางเรื่องบางสิ่งที่เรียกว่าก้าวแรกหรือจุดเริ่มต้นเกิดขึ้นในช่วงปลายเดือนนี้จนทำให้ตัวท่านนั้นอาจจะดูเหมือนช้าลงไปบ้างอาจจะดูเหมือนติดขัดไปบ้างแต่ก็จะเป็นก้าวแรกของการเปลี่ยนแปลง ผ่านได้ถือว่าโดดเด่นอย่างแน่นอนแต่ก่อนจะผ่านนั้นต้องมีการปรับตัวต้องมีการใช้ความคิดความอ่านมากพอสมควรหากเราจะมองเป็นเรื่องการงานถือว่าการงานนั้นจะเป็นสิ่งหนึ่งในช่วงปลายเดือนนี้ที่จะมีการเปลี่ยนแปลงมากพอสมควรเลยทีเดียว การงานของชาวราศีกรกฎดูเหมือนว่าท่านก็จะมีงานประจำทำอยู่เช่นเดิมหรือแม้แต่อาชีพเสริมของท่านก็จะยังคงอยู่ แต่สิ่งที่จะเปลี่ยนแปลงก็คือท่านจะมีการต่อยอดเกิดขึ้นหรือจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นแต่ไปในทิศทางที่บวกแต่ดูเหมือนว่าท่านนั้นจะต้องมีการปรับตัวอยู่พอสมควรหากจะมองเป็นเรื่องงานประจำดูเหมือนว่าในช่วงปลายเดือนนี้ท่านจะเริ่มเป็นการโดนทดลองทดสอบจากหัวหน้าจากผู้บังคับบัญชาเริ่มที่จะมีงานใหม่ๆปะปนเข้ามาหรือมีงานใหม่ๆเป็นงานที่ท่านไม่เคยจับไม่เคยสัมผัสเริ่มที่จะมีเข้ามาให้ท่านนั้นได้ลองทำได้ลองคิดได้ลองสัมผัสถือว่าท่านนั้นต้องมีการปรับตัวอยู่พอสมควรอย่าอยู่นิ่งอย่าอยู่เฉยต้องมีการพัฒนาตัวเองเกิดขึ้นและจุดเปลี่ยนสำคัญจะมาอย่างแน่นอน และหากจะมองไปถึงเรื่องอาชีพพิเศษอาชีพเสริมก็ดูเหมือนว่าตัวท่านนั้นก็จะเริ่มมีความคิดแตกยอดแตกแขนงทำให้อาชีพของท่านนั้นเติบโตขึ้นไปแต่ก่อนที่จะก้าวไปสู่คำว่าเติบโตนั้นท่านจะต้องมีการปรับเปลี่ยนบางสิ่งบางอย่างอะไรที่ไม่ใช่ก็ต้องตัดออกอะไรที่ใช่ก็จะต่อยอดจากคูณสองจนทำให้ท่านนั้นต้องใช้ความคิดใช้ความอ่านใช้ความรอบคอบมากกว่าเดิมหรือแม้แต่เรื่องการเดินทางเกี่ยวกับงานเสริมของท่านนั้นไม่ว่าจะเป็นการหาวัตถุดิบในแหล่งใหม่ๆหรือขยายลูกค้าไปในแหล่งใหม่ๆที่ท่านไม่เคยไปไม่เคยทำท่านก็จะได้ทำท่านก็จะได้ไปก็ถือว่าเป็นเรื่องดีๆที่จะเกิดขึ้นก็ขอให้ท่านแบ่งเวลาให้ดีงานเสริมของท่านในอนาคตนั้นจะทำเงินทำหลายสิ่งหลายอย่างทำกำไรให้กับท่านดีอย่างแน่นอนแต่ตัวท่านต้องแบ่งเวลางานหลักก็หลักงานเสริมก็เสริมอย่าให้ปะปนอย่าได้มาเกี่ยวข้องกันเพราะจะทำให้งานหลักหรืองานเสริมนั้นเกิดปัญหาได้แบ่งเวลาให้ถูกทุกสิ่งทุกอย่างไปได้ดีอย่างแน่นอนจุดเริ่มต้นสำคัญอยู่อีกไม่นานก็จะเกิดขึ้นไม่ใช่ในช่วงปลายเดือนนี้ก็จะเป็นต้นเดือนหน้าท่านจะมีความคิดความอ่านต่อยอดต่อแตกแขนงออกไปทำให้อาชีพของท่านนั้นมีความมั่นคงเกิดขึ้นอย่างแน่นอนในอนาคตอันใกล้นี้แต่ตัวท่านนั้นต้องเหนื่อยต้องถอนหายใจบ้างก็ถือว่าเป็นเรื่องควบคู่กันไปกับคนที่จะประสบความสำเร็จ ดวงชะตาของท่านได้ดาวพระเกตได้ดาวพฤหัสได้ดาวศุกร์ส่งเสริมให้ท่านนั้นมีความคิดความอ่านที่มั่นใจขึ้นกล้าคิดขึ้นกล้าทำกล้าพูดกล้าตัดสินใจถือว่าจะเป็นช่วงเวลาดีเป็นสิ่งดีที่เกิดขึ้นในช่วงระยะเวลานี้ในช่วงที่ท่านต้องเปลี่ยนในช่วงที่ท่านนั้นจะพบเจอกับจุดเปลี่ยนถือว่าการงานของท่านจะเป็นสิ่งแรก ที่ชาวราศีกรกฎและลัคนาราศีกรกฎจะพบเจอ หากผ่านพ้นในช่วงเดือนพฤศจิกายนเป็นต้นไปแต่ขอวงเล็บว่า ดีอย่างแน่นอน และสำหรับเรื่องการเงินดูเหมือนว่าการเงินการทองในช่วงปลายเดือนนี้ค่อนข้างที่จะแกว่งพอสมควรต้นเดือนกับกลางเดือนอาจจะยังนิ่งอาจจะยังคงควบคุมรายจ่ายได้แต่ในช่วงปลายเดือนนี้วางแผนให้ดีการเงินการทองของชาวราศีกรกฎนั้นมีแกว่งไม่ว่าจะเป็นการที่ท่านนั้นจะต้องเสียเงินเสียทองจากข้าวของเครื่องใช้ไม่ตกหล่นสูญหายก็เสียก็ชำรุดให้ท่านนั้นต้องมีค่าใช้จ่ายในการซ่อมแซมหรือซื้อเข้ามาทดแทนสิ่งนี้หลีกเลี่ยงค่อนข้างยาก แต่ก็จะไม่ใช่เรื่องหนักหนาเกินไปก็จะเป็นเรื่องที่ท่านนั้นใช้อยู่เป็นประจำเป็นข้าวของที่ท่านนั้นใช้อยู่เป็นประจำไม่ว่าจะเป็นข้าวของเครื่องใช้ยานพาหนะต่างๆการซ่อมบำรุงการซ่อมการรักษาต่างๆเกี่ยวกับยานพาหนะหรือแม้แต่ข้าวของเครื่องใช้อาจมีตกหล่นสูญหายก็ขอให้ท่านระมัดระวังให้ดีและยังคงครอบคลุมไปถึงสมาชิก บุคคลที่ท่านดูแลอยู่ท่านรับผิดชอบอยู่ก็จะมีเหตุการณ์บางสิ่งบางอย่างให้ต้องจับจ่ายใช้สอยในช่วงเวลาเดียวกับท่านพอดีก็เรียกได้ว่าอาจจะต้องดึงเงินเก็บออกมาใช้บ้างแต่ก็จะไม่หนักหนาสาหัสไม่เหนือบ่ากว่าแรงท่านอย่างแน่นอนแต่หลังจากอะไรเข้าที่เข้าทางไปแล้วชาวราศีกรกฎลัคนาราศีกรกฎตัวท่านนั้นเริ่มที่จะได้เงินได้ทองเพิ่มมาอีกหนึ่งหรือสองช่องทางจะเป็นรายได้หลักที่ท่านได้อย่างแน่นอนและจะเป็นรายได้เสริมที่เข้ามาเสริมทับเข้ามาเสริมทำให้ตัวท่านนั้นได้เงินได้ทองก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีและใครที่มีหนี้มีสินดวงชะตาท่านนั้นดูเหมือนว่าอนาคตจะได้เคลียร์จะได้แก้ไขกับหนี้สิน ทำให้หนี้สินยุบทำให้หนี้สินลดถอยน้อยลงไปถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีและตัวท่านนั้นจะได้กัลยาณมิตรเข้ามาช่วยไม่ว่าจะด้วยเรื่องการงานเรื่องการเงินติดขัดตรงไหนเขาก็จะเข้ามาช่วยเขาก็จะเข้ามาเป็นที่ปรึกษา ทั้งความคิดความอ่านทั้งใช้กำลังทุกสิ่งทุกอย่างจะดึงมือนำพา ให้ชาวราศีกรกฎนั้นผ่านพ้นไปด้วยการเติบโตไปด้วยกันก็ถือว่ารักษาน้ำใจกัลยาณมิตรคนนี้ไว้ให้ดีทุกครั้งที่ท่านเดือดร้อนทุกครั้งที่ท่านติดลมติดปัญหา เขาจะปรากฏในทุกเมื่อ ดูแลกันให้ดีอย่าเอาเปรียบอย่าหักหาน้ำใจกันรักษาคนนี้ไว้ให้ดีอนาคตดวงชะตาท่านผูกกันมีเกณฑ์รวยด้วยกันทั้งสองคนก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาดีเป็นช่วงเวลาดีที่ท่านจะได้พบเจอกัลยาณมิตรเกิดขึ้นเสริมทั้งงานเสริมทั้งเงินดีนักแล และสำหรับด้านความรักชาวราศีกรกฎนั้นดูเหมือนว่าในตอนนี้ดวงท่านนั้นจะมีเมตตามหานิยมไปที่แห่งหนใดพูดอะไรคนก็คอยตามคนก็เชื่อ เข้าที่ไหนก็มีแต่คนรักมีแต่คนอยากรู้จัก ก็ขอบอกขอเตือนว่าจุดที่ดีก็มีเกิดขึ้นแต่ในทางลบในทางตรงกันข้ามก็ต้องระมัดระวังวางตัวให้ดีรู้จักเว้นระยะห่างระมัดระวังการที่ท่านนั้นจะมีคนห้อมล้อมหน้าล้อมหลัง ระวังจะผิดอกผิดใจกับสามีภรรยาหรือเกิดความเข้าใจผิดกันได้ สิ่งนี้อย่าให้เกิดขึ้นเด็ดขาดเพราะจะเป็นปัญหาที่ฝังจิตฝังใจกันขอบอกขอเตือนชาวราศีกรกฎควรจะใช้เมตตามหานิยมให้ถูกทางไม่ว่าจะเป็นการให้ได้โอกาสให้ได้เงินให้ได้งานแต่ต้องระมัดระวังเรื่องการวางตัวก็ขอบอกขอเตือนแต่เชื่อว่าชาวราศีกรกฎนั้นผ่านข้อนี้ได้อย่างแน่นอน สำหรับภาพรวมเกณฑ์ดวงชะตาของชาวราศีกรกฎถือว่าก่อนที่ท่านจะเข้าสู่เดือนธันวาคมในช่วงปลายเดือนนี้จะเป็นจุดเริ่มต้นของความมั่นคงในอนาคตก็จะทำให้ท่านนั้นต้องเปลี่ยนบทบาทบ้างหรือแม้แต่จะมีบางเรื่องบางสิ่งเข้ามาทดสอบความอดทนอดกลั้นของท่านบ้าง ก็ขอให้ท่านนั้นมีสติอยู่กับตัวก็ขอให้ท่านนั้นใจเย็น เกิดปัญหาอะไรตัวท่านนั้นค่อยๆคิดค่อยๆแก้ไขผ่านพ้นได้อย่างแน่นอนก็ถือว่าดวงชะตาของท่านอนาคตเปรียบเสมือนว่าถูกวางให้โดดให้เด่นให้ดังดวงชะตาของท่านหากผ่านช่วงนี้ไป ดีอย่างแน่นอน ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชมรับฟังนะครับคำทำนายคำพยากรณ์นั้น เป็นศาสตร์ความเชื่อเป็นสิ่งที่มองไม่เห็นอะไรดีก็บอกว่าดีอะไรไม่ดีเราก็บอกเราก็เตือนให้ท่านนั้นใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาทให้ท่านเดินถูกทาง ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชมรับฟังครับแล้วพบกันใหม่คืนวันโกน Channel สวัสดีครับ